สวัสดีค่ะ เมเอ่อวันนี้นะคะคุณวานจะพาทำนะคะ เมนูเอ่อดอง ดองปูนานะคะ ทุกคนดองปูนานะคะ อันนี้ปูนาสดๆนะคะ ที่เราแช่แข็งไว้นะคะ ที่ซื้อมาจากอุบลเนาะนี่นะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ น้ำปลาและก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลาเนี่ยจะบอกอย่างนึงนะคะว่าน้ำปลานี่เราต้องเลือกน้ำปลาที่เอ่อน้ำปลาที่เป็นรสดีนะคะ ที่เป็นรสแบบเอ่อกลมกล่อมอย่าเอาแบบเค็มๆนะคะ มันจะไม่อร่อยนะคะ หลังจากที่ดองแล้วนะคะ หลังจากเอาปูออกมาจากช่องแข็งแล้วนะคะ ขั้นตอนของเราก็คือเราเอามาแช่น้ำเกลือไว้นะคะ มาแช่น้ำเกลือไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำออกนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะเทน้ำเกลือทิ้งนะคะ หลังจากที่แช่แล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็ใส่น้ำซาวข้าวลงไปนะคะ เพื่อเพื่อลดความเหม็นคาวนะคะ ลงไปนะคะ ทุกคนล้างด้วยน้ำซาวข้าวทิ้งเป็นน้ำสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ล้างน้ำสะอาดไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทุบกระเทียมนะคะ ทุกคนเนาะทุบกระเทียมลงไปนะคะ อ่าแล้วเราก็นี่นะคะ เราก็เอา เอาปูนะคะ มาเรียงไว้ในในทัพเปอร์แวร์หรือภาชนะที่เราจะเก็บนะคะ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะทุบนะคะ ทุบโดยไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ ทุบทั้งเปลือกเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะ น้ำปลาไม่ต้องเยอะมากตามนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเราแช่ปูแล้วนะคะ แช่ปูในน้ำเกลือแล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะ ความเค็มก็เข้าไปในเนื้อปูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จพิธีนะคะทุกคน ก็ก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็เราก็ปิดฝานะคะ พอปิดฝาเสร็จนะคะ เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่าเก็บไว้ข้างนอกนะคะ ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ประมาณเอ่อสองถึงสามวันโดยประมาณนะคะ ปูปูก็จะ เอ่อก็จะสามารถที่จะนำมาปรุงเป็นอาหารได้ แต่ทั้งนี้เอ่อเราต้องนำปูมานึ่งก่อนนะคะ นึ่งให้สุกก่อนนะคะ หรือต้มก็ได้นะคะก่อนที่เราจะไปปรุงอาหารนะ ส่วนใหญ่ที่บ้านเราก็ เอ่อนำปูนี้นะคะ ที่ปูปูดองของเรานี้นะคะ มาใส่ส้มตำนะคะ ทุกคนแต่ว่าต้องนึ่งให้สุกนะคะนึ่งพอเรานึ่งสุกแล้ว ปูก็จะเหลืองๆนะคะ สุกทั้งหมดเลยต้องนึ่งนานๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเอ่อพยาธินะคะ ต้องทำให้สุกนะคะค่ะน้ำปูมันจะออกมาเองนะคะ ทุกคน พอหนึ่งวันไปแล้วนะคะ น้ำปูในเนี้ยปูเนี้ยก็จะมีน้ำนะคะ ดูอย่างนี้มันอาจจะแห้งๆนะคะเนาะแล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ